สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง The Oracle Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิป Random นะคะ กับหัวข้อข่าวดีของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้ ข่าวดีในเดือนกุมภาพันธ์ที่กำลังจะถึงนี้นะคะ จะมีข่าวดีเรื่องอะไร เดี๋ยวมาดูกัน ว้าว สามถ้วย มันจะมีงานรื่นเริงนะคะ มีการเฉลิมฉลองอะไรอย่างนี้หรือเปล่า งานแต่งงานไหม เดือนกุมภาพันธ์ เดือนแห่งความรัก วันวาเลนไทน์ มีเพื่อนแต่งงานหรือเปล่าเอ่ย หรือเป็นคุณ ว้าว The Sun อยากจะบอกว่า ตอนแรกอะผู้อ่านดูให้ตัวเองก่อน <laughs> ดูให้ตัวเองก่อนผู้อ่านได้ไพ่แบบนี้เลย เหมือนกันเลยแต่ว่าสลับที่ก็คือใบแรกผู้อ่านเนี่ยได้ The Sun นะคะ แล้วใบที่สองก็เป็นสามถ้วย มันสลับที่กันนิดนึง โอ้กระจายเลย อ่ะ ดูใบต่อไปสิ เรื่องอะไรเอ่ย ข่าวดี ข่าวดี The High Priestess The High Priestess ว้าว หนึ่งถ้วย จะมีความรักหรือเปล่าเนี่ย ดูไพ่ Oracle สิ Intuition Intuition เหมือนกับ The High Priestess เลยอะ มีความรู้สึกเหมือน The High Priestess เลยอะ Passion Great Adventure อะไรอะ appreciation appreciation โอเค ข่าวดีของคุณในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ อย่างแรกเลย คุณมีความสุขแน่นอน สุขสมหวังดังใจหมาย มีความสุขมาก มากแบบ เนี่ยเหมือนดวงอาทิตย์ ดวงโตๆนี้เลยอะ่ะ มีความสดใสนะคะ สดใส เป็นเดือนที่มีแต่ความสุข โดยเฉพาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดดเด่นมากๆ คุณอาจจะเจอคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณเลย นะคะ คือถ้ากรณีของคนโสดนะ มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจ ถูกใจแบบ เจอปุ๊บถูกใจปั๊บ ถูกอกถูกใจ แล้วแบบคุยกันถูกคอ มองตารู้ใจเข้าขากันได้ดี สื่อสารกันได้ทางจิตวิญญาณด้วยอะไรแบบนั้นเลยแบบลึกซึ้งมากเหมือนแบบอย่างที่บอกอะมองตารู้ใจ ต่อให้แบบไม่เคยเจอกันมาก่อน คุณก็จะมีความรู้สึกแบบคุ้นเคยกับคนคนนี้มาก ได้เจอแล้วแบบ มีแรงดึงดูดเข้าหากัน เป็นลักษณะของคู่แท้ทางจิตวิญญาณอะไรอย่างนี้เลยนะคะ แล้วก็แบบความรักก็คือจะสดใส มีความสุข อิ่มเอม ปริ่มเปรม อาจจะเจอในงานเลี้ยงสังสรรค์อย่างที่บอกอย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่แรกๆเลย ถ้าใครมีโอกาสได้ไปงานเลี้ยงงานฉลองหรือว่า เช่นงานแต่งงานอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือว่า งานอื่นๆก็ได้อะที่ไม่ใช่งานแต่งงานแต่แบบมีการเลี้ยงฉลองมีการสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย ตรุษจีนได้ไหม <laughs> ก็ได้อยู่นะ อะไรก็ตามอะงานเลี้ยงที่เป็นงานเลี้ยง งานเฉลิมฉลองที่มีคนเข้ามาเยอะๆอะไรแบบเนี้ยค่ะ แต่เจอคนเยอะก็ระวังตัวนิดนึงเนาะ <laughs> ระวังโควิด แต่ไม่เป็นไร เพราะ คุณมีโอกาสจะได้เจอใครบางคนที่บอกแล้วว่าอาจจะเป็นคู่แท้ทางจิตวิญญาณของคุณได้ เขาอาจจะเด็กกว่าคุณได้ด้วยนะ อาจจะอายุน้อยกว่าคุณ แล้วแบบเป็นคนที่แบบดูดี ดูแบบมีเสน่ห์มากๆ สดใส ร่าเริง แจ่มใส มีออร่า ความมีเสน่ห์ของเขาอ่ะ มันจะแบบ เปล่งประกาย เข้าตา เห็นปุ๊บ ตกหลุมรักปั๊บถูกอกถูกใจ มีโอกาสได้เริ่มต้นความสัมพันธ์ ได้เจอรักใหม่ๆนะคะ energy ใหม่ๆ ทีนี้ถ้าคนที่มีแฟนอยู่แล้ว คนที่มีคู่อยู่แล้ว คนที่มีคนคุยที่ความสัมพันธ์ดีอยู่แล้ว มันก็จะดียิ่งขึ้นไปอีก จะรักกันมาก มีความสุขมาก อาจจะมีโอกาสได้ไปฉลองกัน ก็วาเลนไทน์นั่นแหละ <laughs> นะ คู่ของคุณอาจจะชวนคุณไปฉลองไปดื่มไปกินเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ในช่วงวาเลนไทน์แล้วก็มีความสุข เข้าอกเข้าใจกันดี อะไรที่แบบเคยไม่เข้าใจกันก็เข้าใจกัน อะไรที่เคยเป็นปัญหาก็คุยกันง่ายขึ้น คือมันดูโฟลว์ไปหมดอะ ในเดือนนี้เป็นช่วงเวลาดีๆเลยนะคะ นอกจากในเรื่องจริงๆมันโดดเด่นมากเรื่องความรักนะ เรื่องอื่นล่ะ เรื่องอื่น ก็ดีค่ะ เพราะว่ามันไม่ได้มีไพ่เสียหายอะไรออกมาเลย ไม่ได้มีไพ่เสียหายอะไรนะคะ The Sun ออกมาเนี่ยความจริงจบปึ้งแล้วนะ ก็คือมีความสุขสมหวัง successful อะแบบประสบความสำเร็จในสิ่งที่หวังในสิ่งที่ปรารถนา แล้วก็ เดือนกุมภาเนี่ย คุณอาจจะแบบเซนส์แรงมากๆ ใครมาหลอกอะไรคุณไม่ค่อยได้หรอก คุณจะรู้ทันไปหมดทุกอย่าง เหมือนมีตาที่สาม เหมือนตาที่สามเปิดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ รู้ทัน รู้ความคิดของคนอื่นอะไรอย่างเงี้ย เหมือนอ่านใจออก หรือว่าอาจจะแบบตื่นรู้ในบางเรื่องที่คุณเคยแบบติดขัด เคยคิดไม่ออก เคยแบบ ติดอยู่กับเรื่องนี้นานแล้ว ไม่รู้จะคิดยังไง ไม่รู้จะหาทางออกยังไง ไม่รู้จะหาทางแก้ยังไง คุณจะหาทางออกได้ คุณจะแบบตื่นรู้อะค่ะ เหมือนรู้วิธีที่จะจัดการ รู้วิธีที่จะทำนู่นทำนี่ รู้วิธีว่าถ้ามีอะไรที่คุณต้องเลือก คุณก็จะรู้ว่าคุณต้องเลือกอะไร มันจะตื่นรู้ คุณจะรู้ด้วยตัวของคุณเองนะคะ เนี่ย มันมาคู่กับไพ่ใบเนี้ย ค่อนข้างที่จะชัดเจนเลยอะ intuition ของคุณ เซนส์ของคุณ จะเป็นตัวบอกสัญชาตญาณของคุณเนี่ย จะบอกคุณ มันจะชัดเจนมากในเดือนกุมภาพันธ์ เพราะฉะนั้นเนี่ย อดทนนิดนึงนะคะ อดทนรอ คุณอย่าเพิ่งไปเครียด อย่าเพิ่งไปซีเรียส อย่าเพิ่งไปคิดมาก เดี๋ยวถึงเวลามันรู้เอง บางทีเนี่ยเครียดมากๆ มันคิดอะไรไม่ออกนะ คุณต้องปล่อยวาง ปล่อยวางปุ๊บ อยู่ดีๆคิดออกเลย ปิ๊งขึ้นมาเลยนะคะ แล้วก็บางคนมีโอกาสที่จะได้ทำอะไรใหม่ๆ เป็น Great Adventure เนี่ย การผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่นะคะ ผู้อ่านนึกถึงเป็นการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ Ace of Cups แต่เป็นเรื่องราวดีๆแน่นอน เป็นประสบการณ์ดีๆที่คุณอาจจะไม่เคยทำมาก่อน เป็นเรื่องที่ยิ่งใหญ่ บางคนอาจจะเริ่มงานใหม่ เริ่มธุรกิจใหม่ แต่ คือสิ่งที่ดี ดีกว่าเดิม ดีมากๆด้วย นะคะ ทำแล้วดี กรณีคนรักใหม่ๆ คนนี้ก็ดีเหมือนกัน ถึงแม้ว่าเป็น energy ใหม่ไม่เคยเจอเลย ต้องมาเรียนรู้ดูใจกันใหม่ มันเหมือนเป็นการผจญภัยครั้งยิ่งใหญ่เนาะ แต่เชื่อเถอะว่าคนนี้ดีมากๆ แล้วคุณจะพออกพอใจ คุณจะรู้สึกพออกพอใจ ซาบซึ้งใจ รู้สึกมีความสุข รู้สึกอิ่มเอม รู้สึก พอใจที่ เกิดเรื่องราวดีๆเหล่านี้ขึ้นในชีวิตของคุณ โอเค ดีเลิศนะคะ ดีงามมากๆ โอ้ยทั้งสองคลิปเลยอ่ะ ดีมากๆ วันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมรับฟังกันนะคะ ขอให้ทุกคนมีความสุขแล้วก็เจอแต่เรื่องราวดีๆแบบนี้ไปตลอดเลยนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ